ที่เรื่องของความคาดหวังของชาวเชียงใหม่ต่อเรื่องของการเลือกตั้งนายกอบจในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่เหมือนเป็นเมืองหลวงของทางภาคเหนือนะครับ แน่นอนว่าความคาดหวังของพี่น้องประชาชน ก็อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาเมืองไปในทิศทางที่ดีขึ้น เราไปฟังเสียงความคาดหวังของพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ต่อการเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ในรายงานครั้งนี้ครับ
ก่อนจะเข้าคูหาเลือกตั้งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ วันนี้จะพาทุกท่านไปฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนชาวเชียงใหม่ ที่สะท้อนถึงความต้องการในการแก้ไขปัญหา ที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ ซึ่งเป็นความคาดหวังของชาวเชียงใหม่ ที่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงจากการเลือกตั้งในครั้งนี้
ครับปัญหาเรื่องหลักๆก็คือเศรษฐกิจครับตกต่ำลงมากก็อยากให้ ท่านนายกเข้ามาช่วยเรื่องเศรษฐกิจหน่อยครับผมเพราะว่าตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าขายของกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับขอรบกวนช่วยด้วยนะครับผม มากครับเพราะว่ามันมีผลต่อปากท้องของประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่ ตลาดวรรสแล้วก็ตลาดต้นลำไยด้วยครับเพราะว่าช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ ก็อยากให้กลับมาดีเหมือนเดิมครับผม
ค่ะที่ผ่านมาทุกๆปีนะคะ เราก็จะเจอค่ะปัญหาหมอกควันเนาะ PM 2.5 เจียงใหม่เขาโดนทุกปีนะคะก็อยากคาดหวังว่านายกคนนี้จะช่วยเหลือ เพราะว่าถ้ามันมีปัญหานี้มันก็กระทบกับเศรษฐกิจนักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมาบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ค่ะขอบคุณ
นี่คือเสียงสะท้อนจากประชาชนที่ต้องการให้แก้ไขปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง และปัญหาเรื่องฝุ่นควันที่อาจส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว และสุขภาพของประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ แม้ที่ผ่านมาเชียงใหม่จะประสบปัญหามากมาย แต่ปัญหาที่ต้องการแก้ไขมากที่สุด คือเรื่องระบบเศรษฐกิจในชุมชน จึงต้องการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เข้าใจปัญหา บริหารจัดการงบประมาณต่างๆ เพื่อความต้องการของคนในจังหวัดและต้องการสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง เพื่อให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ดูแลภาพรวมของจังหวัดโครงการที่เกินศักยภาพของ ท้องถิ่นต่างๆเป็นการบูรณาการโครงการเป็นภาพรวม ของจังหวัดเชียงใหม่เราเลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะพัฒนาไปทางไหนเพราะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่อันดับต้นๆของประเทศนะครับเพราะฉะนั้น ผู้บริหารนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง 49 เขต 25 อำเภอเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่เราไปในทิศทางไหนครับ
1 กุมภาพันธ์นี้เป็นโอกาสที่พี่น้องชาวเชียงใหม่จะมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการพัฒนาจังหวัดให้เจริญก้าวหน้า เพียงหนึ่งเสียงก็สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ดังนั้นในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง จึงควรออกไปใช้สิทธิ์เพื่ออนาคตอีก 4 ปีข้างหน้า และเพื่อรักษาสิทธิ์ของตนเองในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
วันที่1 กุมภาพันธ์เนี่ย กรณีท่าน ดูแล้วว่าท่านไม่อาจมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนี่ย ท่านต้องแจ้ง ทางสำนักทะเบียนอำเภอนะด้วยวิธีการมาด้วยตัวเองมอบอำนาจหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีเงื่อนไขอยู่กรณีที่เราไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเช่นกรณีไปต่างประเทศ หรือ วันเลือกตั้งเนี่ยสมมุติเราใช้สิทธิ์เลือกตั้งเชียงใหม่แต่เราอยู่กรุงเทพทำงานอยู่ เกินระยะ100 กิโลเนี่ยเป็นเหตุที่ ไม่สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หรือนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล มาไม่ได้หรือ ในระหว่างก่อนมาเลือกตั้ง2-3 วันท่านประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยท่านแจ้ง ได้นะว่าไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ได้เลือกตั้งได้และมีเหตุผลสมควรตามกฎหมายเนี่ย สิทธิ์ของท่านไม่หายไป
1 กุมภาพันธ์ วันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ อยากให้เชียงใหม่พัฒนาไปในทางไหน อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของเมืองเชียงใหม่ ศิรมนผลดี นักศึกษาฝึกประสบการณ์มหาวิทยาลัยพะเยา รายงาน